สวัสดีครับวันนี้ แซมมี่ใจรักนะครับ มาพบกับ งานบุญประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านนะครับ อยู่ที่เทศบาลกุดว่านะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกุชินารายณ์นะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์งานดู ไอ้ ที่เราเฝ้ารอคอยกันทั้งวันนะครับ วันนี้ว่าจะ ขึ้นขนาดไหนวันพี่น้องครับวันนี้ จะจวดขึ้นตาราน ทะยานฟ้าขนาดไหนครับ นะครับที่เราเห็นไกลๆด้านหน้านะเป็น บั้งไฟตะไลยี่สิบล้านนะครับยี่สิบล้านนี่เป็นบั้งแรกครับ แล้วก็บั้งเดียว ของประเทศแล้วก็ของโลกเลยครับ ตอนนี้ วันนี้เราจะมาลุ้นกันว่าจะขึ้นทะยานฟ้าได้สวยขนาดไหนนะครับ ครับเป็นบั้งแรกครับ แล้วก็เป็นปีแรกนะครับที่จุดวันนี้
พิมพ์ซื้อมันก็ขึ้นหมด ภูทรวงศ์
ไฮไลท์ไฮไลท์เราคือนี่ครับบั้งนี้ ไฮไลท์เราครับนี่ไฮไลท์เราตัวนี้เลย ใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้อง
ก็เป็นครั้งแรกของ
โอ้ยกับมวนมวนมวนนี่ดีมาเลย
ตำบลกุดว่านะครับ ที่
ไอ้ตะไลร้านนะครับ
มีท่านประธาน ท่าน
ใหญ่มากเลยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจะทำการจุด ยี่สิบล้านนะครับ ท่านบอก เดี๋ยวผมเชียร์ท่านนะครับที่หลังที่หลังมาดูมอนิเตอร์ด้านหลังให้ด้วย
โอ้ โอ้
ว่าจะขึ้นสวยงามขนาดไหนลุ้นช่วยกันนะครับพี่น้องเพราะเป็นบั้งแรกแล้วก็บั้งเดียวของโลกวันนี้ที่เราต้องจัดขึ้นในวันนี้จะต้องจุดในวันนี้ใช่ไหมครับท่านนายกเพราะฉะนั้น สามรวยสามใจเรามาช่วยกัน เชียร์บั้งไฟให้เราไปขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับครับใช่โย ใช่
ครับวันนี้
โย ใช่
เรามาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับว่า
โย ปีหน้าเราจะจัดใหญ่กว่านี้ครับ
บั้งไฟ ตะไลยี่สิบล้าน
ห้าล้านบาทครับ
บั้งแรกของโลกครับ บั้งแรกของโลกแล้วก็ บั้งแรกของ เทศบาลกุดว่าเลยครับ ว่าวันนี้จะ ขึ้นสวยหรู
ยี่สิบล้าน
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับ
ทุกท่านนะครับ ลุกยืนขึ้น
ครับ ตะการตาขนาดไหนครับ
สัญญาณไฟได้ขึ้นแล้ว เราต้องไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับเริ่มแล้วครับ
พร้อมนะครับ
สามสอง
จุดแล้วครับ
หนึ่ง ศูนย์
จุดแล้วนะครับ
ครับพี่น้องครับ
บั้งไฟตะไลยี่สิบล้าน อนุญาตให้ท่านหมุนได้ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จะขึ้นหน้าบัดนี้
จวดแล้วครับทะยานขึ้นท้องฟ้าครับ สวยขนาดไหนเรามาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง
หมุน หมุน
วิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
บั้งแรกของโลก
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าบังเกอร์
นะครับบั้งแรกของโลกแล้วก็บั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับผม
เราจะไม่ประมาทนะครับ
อ่า
หมุนแล้วนะครับจุดติดแล้ว
อ่า ครับเข้าบังเกอร์
ขณะนี้ นะครับทำการจุดแล้วควันขโมง
ครับ ตอนนี้บั้งไฟกำลังทะยานหมุนแล้วครับ
ช่างมงไปครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
หมุนแล้วครับ
หมุนแล้วนะครับ
อ่าเข้าบังเกอร์ด้วยนะครับ
วิ่งเข้าบังเกอร์เลยครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
หมุนแล้วนะครับ
อ่าขึ้นแล้วครับ อย่าเร่งระวังระวังระวัง
โอ้พี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยครับ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับแตกหลายครั้งนะครับ
ครับ ช็อตนี้ครับช็อตสุดท้ายครับ ช็อตสุดท้ายพี่น้องครับโอ้ยครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้องครับโอ้ยมามาแตกก็สวยโอ้ยครับบั้งสุดท้ายครับวันนี้โอ้พี่น้องครับโอ้
ก็ระมัดระวังเอาเอง
โอ้ยวันนี้ครับ
อ้าวเข้าไปดูใกล้ๆครับเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ช็อต ช็อต ช็อตสุดท้ายครับช็อตสุดท้ายของมันนี่เลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ
บ่ อ่าบ่แมนบ่แมนข่อยบ่ใส่นะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
<laughs> โอ้ย